คุณเคยโกรธตัวเองบ้างไหม เคยตำหนิตัวเองแรงๆ เวลาทำผิดพลาด แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า แต่คุณรู้หรือไม่ว่า แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนเรื่องการเมตตาต่อตนเองว่าเป็นรากฐานของความสุข ในพระไตรปิฎกเมตตาสูตร พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าพึงแผ่เมตตาไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เหมือนมารดาหวงแหนบุตรเพียงคนเดียว แต่ก่อนที่ใครจะมีเมตตาต่อผู้อื่นได้จริง พระองค์เน้นว่าเราจำเป็นต้องมีเมตตาต่อตัวเองเสียก่อน หากในใจเต็มไปด้วยการดูถูก ตำหนิ หรือเกลียดชังตนเอง ย่อมไม่สามารถให้ความกรุณาแก่ผู้อื่นได้อย่างแท้จริง ครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อว่าคติกาละ เป็นผู้มีชีวิตเรียบง่าย ไม่สะสมสมบัติทั้งยังดูแลพ่อแม่ด้วยความรัก และไม่เคยตำหนิตัวเองว่าฉันไร้ค่าเพราะไม่มีทรัพย์ ตรงกันข้าม เขาเมตตาต่อตนเองด้วยการยอมรับชีวิตเช่นที่เป็น และใช้พลังแห่งความสงบนี้ในการดูแลครอบครัวและผู้อื่น พระพุทธองค์ทรงยกตัวอย่างของคติกาละว่าเป็นผู้ที่รู้จักคุณค่าของตนเอง ไม่ดูถูก ไม่บีบคั้นจิตใจ นี่คือรากฐานของการเจริญเมตตาภาวนา การเมตตาต่อตนเองไม่ใช่การตามใจ ไม่ใช่การปล่อยตัวให้ทำผิดศีลธรรม แต่คือการรู้จักให้อภัยตัวเอง เรียนรู้จากความผิดพลาด และตั้งใจเดินหน้าต่ออย่างมีสติ เพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้ก็เคยทดลองทรมานตนเอง ด้วยการอดอาหารจนเกือบสิ้นชีวิต แต่พระองค์กลับตระหนักว่าการเบียดเบียนตนไม่ใช่หนทางสู่ความหลุดพ้นนี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้พระองค์หันมาสู่มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางที่ไม่ทรมานตนและไม่ปล่อยใจไปตามกิเลส และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจว่าการเมตตาต่อตนเองเป็นรากฐานของปัญญาและความสุขอันแท้จริง หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบว่าการเบียดเบียนตนเองไม่ใช่หนทางสู่ความหลุดพ้นพระองค์จึงหันกลับมาให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองอย่างถูกต้อง นี่คือสิ่งที่เราเรียกได้ว่าการเมตตาต่อตนเองในระดับลึก การให้ความปรารถนาดีต่อชีวิตและจิตใจของเรา โดยไม่ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในความทุกข์เกินจำเป็น เมื่อพระองค์ละวิธีทรมานกายด้วยความอดอยาก ทรงรับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา แล้วเสวยจนมีกำลังกลับคืนมา พระองค์ไม่ได้ตำหนิตัวเองว่าเราล้มเหลว แต่กลับยอมรับว่าความพยายามที่ผ่านมาเป็นบทเรียน นี่คือตัวอย่างชัดเจนของการให้อภัยตนเอง และเดินต่อบนหนทางใหม่ จากจุดนี้เอง พระพุทธองค์ทรงตระหนักว่าความสุขและปัญญาไม่ได้เกิดจากการบีบคั้นหรือกดขี่ตัวเอง แต่เกิดจากการดูแลกายใจให้สมดุล พระพุทธองค์ตรัสว่าถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รักก็ควรรักษาตนให้ดี หมายความว่าคนที่เห็นคุณค่าของชีวิตตนเอง จะไม่ทำสิ่งที่ทำร้ายตัวเองทั้งกาย วาจา และใจ มีเรื่องเล่าถึงภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อว่าพระติสสะ ท่านมักตำหนิตนเองรุนแรง เวลาทำผิดเล็กน้อย จิตใจจึงเต็มไปด้วยความกดดัน จึงไม่สามารถเจริญสมาธิได้ พระพุทธองค์ทรงเห็นเหตุนี้ จึงตรัสสอนว่าอย่าจมอยู่กับความผิดพลาด ให้ใช้เมตตาโอบอุ้มตนเอง แล้วเดินต่อไปข้างหน้า เมื่อได้ยินดังนี้ พระติสสะจึงเปลี่ยนท่าที ไม่ตีตนจนเกินไป แต่หันมาฝึกสมาธิด้วยใจที่อ่อนโยน ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรม ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ หากเราปราศจากความเมตตาต่อตนเอง เราอาจจมอยู่ในความรู้สึกผิดหรือความคิดลบๆที่กัดกินหัวใจ แต่เมื่อมีเมตตาต่อตนเอง เราจะสามารถให้อภัยตนเองได้ และเห็นว่าความผิดพลาดคือครูผู้สอน และใช้สิ่งนั้นเป็นเชื้อไฟในการพัฒนาชีวิตต่อไปคนจำนวนมากมักเข้าใจว่าความเมตตาคือการแผ่ความรักออกไปสู่ผู้อื่น แต่หากเราลองมองลึกลงไป เราจะเห็นว่าการเมตตาต้องเริ่มต้นที่ใจเราเองก่อน เพราะคนที่ยังโกรธตัวเอง ยากที่จะให้อภัยหรือมอบความอบอุ่นให้แก่ผู้อื่นได้จริง ดังพุทธพจน์ที่ว่าผู้รักตนรักษาตนได้ ย่อมเป็นผู้ใกล้ต่อการบรรลุธรรม การเมตตาต่อตนเองไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การให้อภัยตนเองในความผิดพลาด แต่ยังรวมถึงการดูแลใจและกายอย่างเหมาะสม ในพระไตรปิฎกมีบันทึกไว้ว่า พระพุทธองค์ทรงสอนภิกษุให้รู้จักดูแลสุขภาพร่างกาย ไม่ใช่เพราะความยึดติดในกาย แต่เพราะกายคือพาหนะของการปฏิบัติธรรม ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์เสด็จไปยังวัดเชตวันมหาวิหาร ทรงเห็นภิกษุอาพาธรูปหนึ่งล้มป่วยอยู่ โดยไม่มีใครดูแล พระองค์จึงทรงนำน้ำมาเช็ดตัว ล้างร่างกาย และปูที่นอนให้ภิกษุรูปนั้นด้วยพระองค์เอง จากนั้นจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดปรารถนาจะอุปถากเราตถาคต ผู้นั้นจงอุปถากภิกษุอาพาธเถิด คำสอนนี้ไม่ใช่เพียงการเมตตาต่อผู้อื่น แต่ยังสะท้อนหลักการสำคัญว่า ถ้าเราไม่เมตตาต่อตนเอง ไม่รู้จักดูแลกายใจ เราก็ไม่อาจมีกำลังไปเกื้อกูลใครได้ พระองค์เองทรงแสดงแบบอย่างด้วยการลงมือดูแลผู้อื่น ทั้งที่พระองค์คือพระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก ก็ควรรักษาตนให้ดี นี่ไม่ใช่คำสอนให้เห็นแก่ตัว แต่คือการย้ำว่าถ้าเราไม่ใส่ใจตนเอง เราจะเป็นดังเรือที่ผุพัง ไม่อาจพาผู้อื่นข้ามฝั่งได้ ในสมัยพุทธกาลมีเศรษฐีชื่อว่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้มีจิตใจกว้างใหญ่ ชอบทำบุญ และช่วยเหลือผู้ยากไร้อยู่เสมอ แต่สิ่งที่ทำให้เขายืนหยัดได้ตลอดชีวิต คือการไม่ลืมดูแลตนเองด้วยศรัทธาและปัญญา แม้จะทุ่มเททรัพย์เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา เขาก็ไม่เคยตำหนิตนเอง เวลาที่ประสบกับความลำบากทางการเงิน ตรงกันข้าม เขามีเมตตาต่อตนเอง ด้วยการปลอบใจว่าเราทำดีที่สุดแล้ว นี่คือพลังที่ทำให้เขาไม่หมดกำลังใจ และเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าเมตตาต่อตนเองคือการตามใจตัวเอง แต่แท้ที่จริงแล้ว เมตตาคือการปกป้องตนเองจากสิ่งที่จะทำลายทั้งกายและใจ เหมือนพ่อแม่ที่รักลูกไม่ยอมปล่อยให้ลูกทำผิดบ่อยๆ หากสิ่งนั้นจะทำร้ายลูกในอนาคต ในทำนองเดียวกัน หากเรามีเมตตาต่อตนเอง เราจะไม่เลือกเส้นทางที่เป็นภัยต่อใจ แม้มันจะดูง่ายหรือสบายชั่วคราว ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน หลายคนเผลอใช้ชีวิตอย่างหักโหมจนลืมเมตตาต่อตนเอง ผลก็คือร่างกายอ่อนล้า จิตใจเหนื่อยล้า และสุดท้ายก็สูญเสียความสุขไป หากย้อนกลับมาฟังพระพุทธองค์จะพบว่าความสุขแท้จริงเริ่มจากการรักและเคารพตัวเองอย่างถูกต้อง นั่นคือไม่เบียดเบียนตน ไม่กดดันตน แต่ก็ไม่ปล่อยตัวไปตามกิเลส การเมตตาต่อตนเองในพระพุทธศาสนามิได้จำกัดเพียงการดูแลร่างกาย หรือการให้อภัยตนเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการพัฒนาจิตใจให้พ้นจากความโกรธ ความเกลียด หรือการตำหนิตัวเองอย่างรุนแรงด้วย ในพระไตรปิฎกกล่าวชัดว่า ความโกรธแม้เพียงชั่วครู่ก็เปรียบเหมือนไฟที่เผาใจผู้ครอบครองก่อนใครอื่น ในเกวัตสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ที่ปรารถนาความสุขควรเจริญเมตตา ไม่ทำร้ายตนเอง ไม่ทำร้ายผู้อื่น นี่คือการชี้ชัดว่าเมตตาคือตัวกลางที่ปกป้องเราทั้งจากการเบียดเบียนตัวเอง และจากการทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องของนางปตาจารา หญิงสาวผู้เคยประสบกับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส เนื่องจากนางสูญเสียสามี ลูกๆ และพ่อแม่ในเวลาใกล้เคียงกัน ความโศกเศร้าแทบทำให้เธอเสียสติ แต่เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เธอเรียนรู้ที่จะไม่ซ้ำเติมตนเอง ด้วยการจมอยู่ในความทุกข์ พระพุทธองค์ทรงสอนให้นางพิจารณาว่าความตายเป็นธรรมดาของโลก ไม่มีใครหนีพ้น เมื่อเธอเข้าใจ จิตใจจึงค่อยๆดีขึ้น และท้ายที่สุดก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เรื่องของนางปตาจาราเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ว่าการเมตตาต่อตนเอง คือการไม่เพิ่มภาระแห่งความทุกข์ให้กับใจที่บอบช้ำอยู่แล้ว หากเธอเลือกโกรธโชคชะตา หรือโกรธตัวเอง ความทุกข์ก็จะทวีคูณ แต่เมื่อเธอเลือกจะเมตตาตนเอง ใจที่แตกสลายก็กลับมาเป็นใจที่สงบและหลุดพ้นได้ พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องของเมตตาภาวนาให้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ ในเมตตาสูตรมีถ้อยคำสำคัญว่า พึงแผ่เมตตาออกไป โดยตั้งต้นจากตนเองให้ตั้งมั่นก่อน เมื่อเรามีใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาต่อตนเอง เราจะสามารถแผ่เมตตาออกไปได้โดยไม่ฝืน และพลังเมตตานี้ก็จะกลายเป็นเกราะป้องกันใจจากความคิดทำร้ายตนเอง หรือความรู้สึกด้อยค่า ในยุคปัจจุบันหลายคนประสบกับความเครียด ความวิตกกังวล และการตำหนิตัวเองอย่างต่อเนื่อง บางครั้งเพียงเพราะตนเองไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานของสังคม หรือความคาดหวังของผู้อื่น หากเราย้อนกลับไปมองคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเข้าใจว่าความสุขไม่ได้เกิดจากการทำตามความคาดหวังของใคร แต่เกิดจากการยอมรับและเมตตาต่อตัวเอง เมื่อเราพิจารณาเรื่องราวทั้งหลาย จะเห็นได้ชัดว่า การเมตตาต่อตนเองไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่คือหัวใจที่ทำให้ชีวิตดำเนินไปอย่างมั่นคง พระพุทธองค์ทรงสอนผ่านประสบการณ์ของพระองค์เอง ว่าการทรมานตนไม่อาจนำไปสู่การหลุดพ้น แต่การเดินบนมัชฌิมาปฏิปทาคือเส้นทางที่แท้จริง ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเที่ยวไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนหมู่มาก แต่ก่อนใครจะทำได้จริง ทุกคนต้องเริ่มจากการทำใจให้เต็มด้วยเมตตาเสียก่อน และการมีเมตตาต่อตนเองก็เป็นรากฐานที่ทำให้สามารถเกื้อกูลผู้อื่นได้ โดยไม่หมดแรง ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุชื่อว่าพระมหากัสสปะ ท่านเคร่งครัดในธุดงควัตร แต่ไม่เคยทำด้วยการบีบคั้นตัวเอง ตรงกันข้าม ท่านมุ่งเน้นการใช้ชีวิตเรียบง่าย รู้จักพอเพียง และมีเมตตาต่อตนเอง โดยการรักษาใจให้สงบ สิ่งนี้ทำให้ท่านเป็นผู้นำสงฆ์ที่มั่นคง และเป็นแรงบันดาลใจแก่ภิกษุรุ่นหลัง ในธรรมบทพระพุทธองค์ตรัสว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถ หมายถึงตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คำสอนนี้ย้ำชัดว่าเราต้องเป็นผู้ดูแลตนเองก่อนที่จะพึ่งใครได้ และการดูแลที่ลึกซึ้งที่สุดก็คือการมีเมตตาต่อตนเองนั่นเอง การเมตตาต่อตนเองคือการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ที่ยังมีข้อบกพร่อง เราย่อมผิดพลาดได้ แต่ไม่จำเป็นต้องซ้ำเติมตนเอง การเมตตาต่อตนเองคือการไม่ทำร้ายกาย ไม่ทำร้ายใจ ด้วยการฝืนเกินพอดี หรือจมอยู่กับความรู้สึกผิด และการเมตตาต่อตนเอง คือการวางใจให้อ่อนโยน ให้อภัยตนเอง แล้วใช้ความผิดพลาดเป็นบทเรียนเพื่อก้าวต่อไป เมื่อเราปลูกฝังความเมตตาต่อตนเองอย่างแท้จริง ความเมตตาที่เรามอบให้ผู้อื่นก็จะเปี่ยมพลังและจริงใจ ดังนั้นหากคุณเคยโกรธตัวเอง ตำหนิตัวเอง หรือรู้สึกไม่พอใจในชีวิต ลองหันกลับมาโอบกอดตัวเองด้วยเมตตาดูนะคะ ดังที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า เมื่อเรามีเมตตาต่อตนเอง เราก็จะเป็นผู้ใกล้ต่อการเข้าถึงความสงบและความหลุดพ้น วันนี้คุณได้เมตตากับตัวเองแล้วหรือยัง บางทีเพียงแค่คุณยิ้มให้ตัวเอง อภัยให้ตัวเอง และเดินต่อด้วยหัวใจที่เบาสบาย นั่นก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริงในชีวิต สาธุ